อ่ะ ลงตอดปากปูนะ เอา
อืม
นี่ไง
อร่อยมาก
อืม
Okay. Yeah.
บกขาลูกมันนะครับ ดูดน้ำหวานเสร็จแล้วก็เอามาปล่อยคืนเก่านะครับ นี่แม่มันก็อยู่นี่อยู่ นี่บกขาลูกมันนะครับผม ปล่อยให้มันแพร่ครับ มันแห้งสิ เบิดนะครับ ให้ปล่อยให้มันผสมเกสร ผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ กับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube พ้อกันกับสำมะปิ Channel พี่น้องเห็นบ่ รังมิ้ม <laughs> รังมิ้มใหญ่ เอารังมิ้มก่อนพี่น้อง แต่คือ หัวน้ำหวานเต็มเลย น้ำหวานอัดเต็มเลยครับพี่น้อง ต้นบักนาวครับต้นบักนาวผมปลูกไว้ อันนี้ผมก็จงไว้2 เดือนละ น้ำหวานกำลังอัดบลูเบอร์รี่อยู่ครับ ดู ตาน้ำหวานอัดบลูเบอร์รี่เลยครับ ก็สิห่างแล้วครับพี่น้อง มันก็ออกลูกออกหลานไปหลายแล้วล่ะ ผมก็สิ ขอน้ำหวานไปกินนะครับ ไปละ ดูน้ำหวานบลูเบอร์รี่เลย อันนะ ก็ที่ห้างแล้วครับ เพราะว่าผมก็จงไว้ตั้ง2 เดือนแล้วเนาะ อยู่บ้านก็เลี้ยงผึ้งโกนน้ำเนี่ยครับผึ้งโกน ก็ได้ไป2 หังละ <laughs> ลงตอดปากปูนะ
พี่ก็เขี่ยใส่น้องทำไม มันตอดไหม ตอดไหม
ลูกเฮียคักๆมึงสงดูดกัดแล้วก็ดูดด้วยนะเอาแต่มันดีดใส่กันยังไงล่ะ สด ย่อยเบิดเนาะได้ปะ เป็นไง น้ำผึ้งเดือนห้า
แซ่บมาก
น้ำแม่มเดือนห้า ไปละ ไปละไปก่อนครับพี่น้อง นี่ไง
อร่อยมาก
ไปละ แซ่บหลาย <laughs> ไงอร่อย เลย บกขาลูกมันนะครับ ดูดน้ำหวานเสร็จเราก็เอามาปล่อยคืนเก่านะครับนี่แม่มันก็อยู่นี่อยู่ หรือบกขาลูกมันนะครับผม ปล่อยให้มันแพร่ครับมันแห้งสิ เบิดนะครับให้ปล่อยให้มันผสมเกสร ผลไม้เนาะพี่น้องเนาะพวกผักพวกพืชต่างๆเนาะ นี่ครับ ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ